ร่วมสืบสานวัฒนธรรมล้านนา รำวงประยุกต์ปลดเปลื้องทุกสุขอุรา มาเถิดนา มาร่วมรำเพราะชอบสีนวลพ่ออย่าด่วนลืมคำสัญญาให้จำมาได้มารำกับเสน่ห์จันทร์
กราบสวัสดีกับมิตรรักนักรำพี่น้องทุกคนทุกท่านที่อยู่บริเวณงานด้วยนะคะกับพวกเราชาวทีมงานเสน่ห์จันทร์สามอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านเดินทางมาถึงค่ำคืนสุดท้ายและท้ายสุด กับกิจกรรมดีๆวันทหารผ่านศึก ในปีพศ 2567 กับชมรมทหารผ่านศึกเขตอำเภอเชียงกลางค่ะบัตรรำวงมีจำหน่ายด้านหน้าฟอร์รอบเหมารอบละ100 บาทบัตรรำวงวันละ 5 บาท ฝากปอปอแม่แม่ปีปีน้องๆทุกคนมารวมสนุกแล้วก็ทำบุญไปด้วยกันนะคะเนาะแล้วก็ด้านข้างเวทีสองข้างมีลานเบียร์จากร้านค้าสวัสดิการของชมรมทหารผ่านศึกด้วยรำฟรีเรียมดีทุกคนก็แล้วกันจ้า
รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไกลมาเถอะนะสามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครน้องเจ้าขวัญใจสระบุรี หมวกเหล็กก็ใส่เสื้อแดงน้องแซกก็ใส่เสื้อลายสาวที่อายรำกับ
ความรู้ดอกบ้านน้องแม่ใส่ดำแกงหอยลืมคำน้องแกและชอบแม่ความห่วงผ่านใจมาสวยไหม มารำหน่อยสิ
รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไกลมาแต่หน้าสามคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครน้องเจ้าขวัญใจสระบุรี หมวกเหล็กก็ใส่เสื้อแดงน้องแซกก็ใส่เสื้อลายสาวที่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิพระบาทคุณดีแล้วก็รำจูจีกันหนุ่มเมืองเงียบวิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวก็คอยคู่รำ รำมาสิมารำกับพี่
กรุงเทพเมืองที่สุดสวย อยากเห็นบ้านวันสาถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้ดู ไปดู ไปไหนลูกขอไปด้วยค่ะขอไปตัวอีกคน
โอ้วัดตัวด้วย
เอาจังหวัดชาติชาติกับน้องเสนอเสียงเพลงแล้วพบกับนักร้องท่านต่อไปจ้ะ ท่านนั้นพบหน้า สุดนัดหมายข้างเวทีระวงเสน่ห์จันทร์จ้า ความรักและความรักเจ้าค่ะจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัวเพียงพระหน้าตาสบตาไม่รักมาและทาตามืดมัว มองอะไรเขาดีไปทั่วดูจิตใจเราวิวไว้เป็นรัวสงสารต้องมัวนึกกลัวเสียเมื่อไร คอยเวลาเขามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจนั้นเธอ ลักษณะเพลงลอยลงมา ผู้หอบรักมาทอตาเสนอ ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอเธอคงจำละช้าและได้เลยผู้ที่เธอละจ้าตาจะเสอเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา เธอฟังเพลงแล้วจงจากลา ผู้ที่เธอนั้นเคยส่งลาอยากมาสบตาอีกครั้งที่หน้า อำเภอ